Jag ber den skattskyldige bryta. Särskilt anmärkningsvärt är, är den samling skrifter, anteckningar och självaste Leonardo da Vinci av ännu oför, av, av ännu oförklarlig anledning fanns
Jag har den som ett skämt.
Ja.
Jag har den som ett skämt. Det var en princip som glömt.
Mm.
Ja, men กลับบ้านกัน มารับน้องหมาแล้วก็ เดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านค่ะ วันนี้ยาวเลยเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ จากทางช่อง Week Story ค่ะ ครอบครัวมดตะไลนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน VLOG นะคะ ที่นิวจะมาแบ่งปันเรื่องราวน่ารักน่ารักภายในบ้านนะคะ ซึ่งก็จะเป็น VLOG แค่ครึ่งวันค่ะ เพราะว่าช่วงเช้านิวทำงานเนาะ อย่างอย่างที่นิวถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ดูว่าช่วงเช้านิวก็ทำกิจวัตรประจำวันปกติก็คือห่อผลไม้ของว่างให้ให้น้ำนินเขาเอาไปที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายนิวต้องรีบ คือช่วงเช้านิวต้องรีบทำงานเลย แล้วก็ ก่อนเที่ยงนิวต้องรีบทำงานให้เสร็จเคลียร์อีเมล เคลียร์ลูกค้า คือตอบคอมเมนต์ เออตอบอีเมลลูกค้านะคะ แล้วก็ทำตัวให้ว่างก่อนบ่ายโมง แล้วก็ไปรับพี่ทารากอนแล้วก็น้องน้ำนินที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็ น้ำลินเขากลับมาเขาชอบคือเขาเกือบจะทุกครั้งเลยเวลาเขากลับมาจากโรงเรียนเนี่ยคือเขาจะขอทานอ่ามาม่าค่ะมาม่ากึ่งสำเร็จรูปเนาะก็จะให้เขาทานก็เห็นไหมคะเขาซดแบบเขาก็ชอบมากรสชาติดั้งเดิมค่ะน้ำลินเป็นอะไรที่แบบของโปรดเขามากเลยนะคะแต่ว่าพี่ทารากอนเขาจะไม่ชอบทานมาม่าต้มเขาบางครั้งเขาจะทานมาม่าไวๆอ่ะรสดั้งเดิมนะคะดิบๆคือเขาก็ชอบทานแต่นิวจะไม่ให้เขาทานบ่อยเพราะว่ามันไม่ดีต่อท้องใช่ไหมเดี๋ยวท้องอืดเนาะก็ก็อันนี้ก็คือช่วงที่ไปรับน้ำลินกลับมาแล้วนะคะแล้วก็ กิจกรรมหลังจากนั้นก็ซีเจทำงานเสร็จเราก็นั่งเล่นเกมกันแล้วนิวก็ทำอาหารมื้อเย็นค่ะแต่ว่าวันนี้เป็นอะไรที่แตกต่างไปหน่อยก็คือ เราสามารถ ขายตู้เซฟได้ค่ะซึ่งตู้เซฟอันนี้เนี่ยคือเราได้จาก เป็นมรดกพินัยเอ่อที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นของคุณปู่ที่เขาเขียนพินัยกรรมไว้นะคะก่อนที่คุณปู่จะเสีย เขาได้เขียนลงลายลักษณ์อักษรไว้ว่าตู้เซฟ ตู้เซฟปืนล่าสัตว์ตู้เซฟอันใหญ่ๆปืนล่าสัตว์นะคะเอาไว้ เก็บเอาไว้ให้ซีเจนะคะแล้วก็ให้พี่ธารากอนเผื่อในอนาคตจะซื้อปืนล่าสัตว์ก็จะมีตู้เซฟอันเนี้ยเอาไว้เอาไว้ใช้เนาะไว้สำหรับ เก็บเก็บปืนนะคะแต่ว่าซีเจเขาบอกว่าบอกคุณย่าว่าเขา เขาคงไม่ซื้อปืนไม่ซื้อปืนล่าสัตว์ก็คิดว่ามันไม่ไม่ใช่สไตล์เขาเนอะเขาก็เลยขออนุญาตคุณย่าว่าขอลงประกาศขายได้ไหมเพราะว่ามันมันค่อนข้างตู้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ตู้เซฟนะคะก็ขอขอขายได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดมาตั้งไว้ที่ห้องเอ่อโรงเก็บของเนี่ยมันก็ มันก็ไม่มีประโยชน์เนาะก็ก็ขายดีกว่าเขาเขาก็เลยขออนุญาตคุณย่าเนาะคุณย่าก็บอกว่าก็ก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นของคุณคุณคุณปู่ยกให้คุณก็คุณพ่อยกให้คุณก็ขายได้อะไรเงี้ยซีเจเขาก็เลยลงประกาศเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะก็หก ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากก็มีคนติดต่อมาว่าเขาจะขอซื้อนะคะเขาจะขอซื้อเลยในราคา ห้าพัน ห้าพัน Swedish นะคะซึ่งนิวจำไม่ได้อะนิวยังไม่ได้เช็คว่า ห้าพัน เนี่ยเป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวนิวจะเขียนเอาไว้ข้างล่างนะคะเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ เปรียบเทียบนะคะราคา ค่าเงินของไทยกับของสวีเดนนะคะก็คือเขาก็จ่ายให้ ในเงิน ห้าพัน นะคะวงเงิน ห้าพัน Swedish นะคะสวีเดนนะคะแล้วก็ พอเขาสวิตช์เงินให้ ซี เจ ซี เจ เขาก็สวิตช์ต่อสวิตช์ก็คือเป็นการโอนผ่านผ่านโทรศัพท์ใช่ไหมคะคือโอนผ่านโทรศัพท์ ไปต่อไปให้คุณย่าก็คือ ซี เจ คิดว่าเออให้คุณย่าเขาเราเราก็ไม่ได้ คือเป็นเป็นแบบเป็นของคุณปู่เรา ซี เจ เขาก็อยากเอาเงินให้คุณย่าเขาเนาะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งซึ่งสักพักหนึ่งคุณย่าก็โทรมาแล้วก็ บอกกับซีเจว่าให้พานิวแล้วก็พาเด็กๆไปหาคุณย่าไปดื่มชาไปดื่มกาแฟเนาะซึ่งมันก็เป็นปกติเราก็ไปนะคะซึ่งเราไปเนี่ยคือคือเจตนาจริงๆเราจะไปช่วงหลังจากทานมื้อเย็นเสร็จเพื่อที่จะไปรับน้องหมาเพราะเราเอาน้องหมาไปฝากคุณย่าไว้ช่วงเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะก็เลยโอเคก็ไปก็ไปก็ก็ถือโอกาสไปรับน้องหมาด้วยก็เลยไปนั่งดื่มชากับคุณย่าสักพักหนึ่งแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะถ่ายคลิปไงคะเราก็ไม่ไม่คิดว่าเออวันนี้คงจะไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายทำคลิปอะไรเนาะแต่ว่า คือไม่ไม่คิดว่าจะไปหาคุณไปหาคุณย่าแล้วก็จะอัดคลิปคุณย่าอะไรประมาณนี้คือไม่มีโมเมนต์ตรงนั้นใช่ไหมคะปรากฏว่าคุณย่าเขาก็สวิตช์เงินนะคะผ่านเข้ามา ตรงเข้ามาให้นิวทางมือถือนะคะเข้าบัญชีนิวแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเงิน ห้าพัน เนี่ยที่ ซี เจ ขายตู้เซฟได้เนี่ยในวันนี้เนี่ยเขายกให้นิวก็ถือว่า เดี๋ยวก่อนนิวข้ามขั้นตอนก็คือคุณย่าบอกว่าเขาจะคืนเงินให้ ซี เจ ห้าพัน เนี่ยเพราะว่าเป็นตู้ที่คุณปู่คุณพ่อเขานะคะยกให้ในพินัยกรรมพินัยกรรมแต่ ซี เจ เห็นว่าเขาไม่มีความจำเป็นอะไรกับเงินตรงนี้ก็เลยอยากจะให้คุณย่าเก็บไว้เพราะคุณย่าอยู่คนเดียวแล้ววัยเกษียณแล้วใช่ไหมคะแต่คุณย่าบอกว่าเขาเขาไม่ขอรับเขาก็ถ้า ซี เจ ไม่รับเขาก็ขอ ให้นิวเขาขอยกให้นิวดีกว่าเพื่อให้นิวจะได้ไปต่อยอดในการ ทำคลิป เก็บแล้วก็เป็นทุนในการซื้ออุปกรณ์เสริมในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็พวก เอฟ ซี นะคะที่ติดตามนิวได้ได้ได้รับชมภาพสวยๆแล้วก็ ยังไงอะเอาไว้เป็นเป็นทุนในการที่จะทำคลิปแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เสริมในครั้งต่อไปเนาะในอนาคตซึ่งคุณย่าใจดีมากแล้ว ซี เจ เขาตกใจมากว่าโอ้คุณย่าให้ตั้ง ห้าพัน คือมันเยอะมากซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากนิวก็แบบเออก็ขอบคุณคุณย่ามากแล้วก็แบบคือเกรงใจนะเพราะว่าเป็นเงินค่อนข้างที่จะเยอะเนาะส่วนมากซื้อของให้กันมันจะไม่ มันจะไม่ค่อยอะไรมากแต่ว่าให้เป็นเงินก้อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเออมันเยอะเนาะสำหรับนิวคือมันเยอะมากคุณย่าแบบให้เลยอย่างเงี้ยแบบเออก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ยกมือไหว้คุณย่าเขาแล้วก็อ่ายังไงอ่ะก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะทำอาหารอาหารไทยที่คุณย่าชอบเนาะมาเชิญคุณย่ามาทานข้าวที่บ้านเป็นการตอบแทนค่ะมัน จะรับอย่างเดียวมันรู้สึกแบบยังไงเนาะเราเรารู้สึกแบบอยากจะตอบแทนคุณย่าด้วยการทำอาหารไทยคุณย่าเขาอะค่ะก็นี่แหละค่ะครึ่งวันของ vlog นะคะของนิวซึ่งซึ่งเป็น moment ที่น่ารักที่ก็นิวก็ไม่คาดคิดนะว่าคุณย่าจะแบบ เออคิดอย่างนี้แล้วก็ใจดีกับกับนิวมากขนาดนี้เนาะซึ่งมันก็ไม่บ่อยครั้งในการที่จะให้เงินส่วนมากคุณย่าจะให้เป็นของอะไรเราไม่คิดว่าเออคุณย่าเขาจะแบบ ยังไงให้รายละเอียดแล้วก็ เข้าใจหาข้ออ้างว่าเอาเงินตรงนี้ไปเป็นทุนในการทำคลิป ไว้สำหรับซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่น่าคือบอกว่าขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยคือไมโครโฟนอะไรเงี้ยคุณย่าแบบเออเก็บรายละเอียดคุณย่าน่ารักมากเนอะก็รู้สึกแบบ เฮ้ยดีใจอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบเออน่าน่าเป็นอะไรที่แบบเออตกใจเนี่ยก็ตกใจเนาะอืม ก็นี่นะคะหนึ่งวันครึ่งวันครึ่งวัน vlog นะคะของนิว อ่าอ่ามนุษย์ทำงานมนุษย์แม่บ้านแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกสะใภ้ในเวลาเดียวกันนะคะก็นิวอยากจะมาแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆของครอบครัวเรานะคะสุดท้ายนี้นิวก็จะต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพ ร่างกายกันให้แข็งแรงเนาะอย่างเป็นที่ทราบกันนิวก็บ่นแล้วก็บ่นอีกบ่นทุกคลิปเลยว่านิวจะพูดแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงจากใจเนาะจนกว่าโควิดจะหายไปจากโลกนี้อย่างที่นิวพูดแล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูแลตัวเองให้เป็นพิเศษเนาะแล้วก็คำนึงถึงผู้สูงอายุที่อยู่รอบข้างเราเนาะเพื่อเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ติดจากเราเนาะเขาอาจจะเป็นหนักมากกว่าเราเนาะภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันเขาอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเรายังไงก็คำนึงตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็โอเคค่ะโชคดีนะคะทุกๆท่านแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย